ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiraNottt ของน็อตเองค่ะ คลิปนี้นะคะน็อตจะพาทุกคนย้อนวันวานนะคะไปกับ SMTOWN COEX นั่นเองค่ะ สถานที่ที่เป็นสวรรค์ของติ่งค่าย SM Entertainment นั่นเอง ซึ่งน็อตไปเกาหลีทุกปีน็อตก็ต้องแวะไปที่นี่ทุกปีเลยไม่งั้นเหมือนไปไม่ถึงเกาหลียังไงก็ไม่รู้นะคะสำหรับน็อตแต่เป็นที่น่าเสียดายค่ะว่า SMTOWN COEX นะคะก็ได้ปิดตัวลงไปเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะคะปี 2020 นั่นเองเนื่องจากหมดสัญญาเช่านะคะบริเวณตึก COEX นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาดูบันทึกความทรงจำของน็อตกับ SMTOWN COEX กันเลยค่ะ Let's go
ทุกคนเราวาร์ปตัวเองนะคะมาอยู่ที่สถานีซัมซองเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะมา SMCoex กันนะคะ
Town COEX นะคะเปิดบริการตั้งแต่ปี 2015 โดยตึกมีทั้งหมด 6 ชั้นนะคะ แต่ว่าใช้งานจริงๆเนี่ยแค่ 5 ชั้นเท่านั้นค่ะ ด้านหน้าตึกนะคะก็จะมีรอยประทับฝ่ามือของศิลปินทุกคนที่อยู่ใต้สังกัด SM Entertainment
นี่ของ EXO ทั้งหลายนะคะดู มือชันยอนที่ว่าใหญ่ๆจะเป็นยังไงโอ้ยใหญ่มาก <laughs> โอ้ยเย็นด้วย มือเท่ากันไหม เฮ้ยได้อยู่ พี่เลของเรา โอ้อีมือใหญ่มากพี่อีมือใหญ่มาก เราจะลองมือของแค่ยอน แทยอน เฮ้ยมือแทยอนเล็กกว่ามือน็อตอีกอะ ไม่เย็น มือพี่ยูน เฮ้ยเล็กกว่ามือเขาอะเล็กกว่ามือเรา <laughs> ไม่ใช่มือเราเล็กกว่าเขานะ อันนี้นะคะเป็นของ RedVelvet แล้วก็ NCT เมื่อกี้เป็นแบบแก๊งรุ่นพี่เนาะคราวนี้มาถึงแก๊งรุ่นน้องบ้างเขา NCT เยอะมาก แล้วก็มีดาราท่านอื่นๆนะคะที่อยู่ในสังกัด SM เหมือนกัน นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่คังโฮดง มีลีซูกึนนะคะเหล่าดาราที่ทำแบบสาย entertainment ทั้งหลาย
เปิดประตูเข้าตึกไปในชั้นแรกนะคะ ก็ยังจะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนอกจากป้ายไวนิลที่เอาไว้โปรโมทกิจกรรมต่างๆของแต่ละชั้นในตึกนี้นะคะ แล้วก็ LED ขนาดใหญ่ที่เอาไว้โปรโมทศิลปินในค่ายตามเทศกาลการ comeback ต่างๆ หรือการ collaboration พิเศษของศิลปินในค่ายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะนำท่านขึ้นสู่ชั้นบนนะคะ เพื่อไปดูกิจกรรมต่างๆของแต่ละชั้นกันเลยค่ะชั้น 2 SMTOWN Gift Shop นะคะ จะเป็นร้านขายของที่ระลึกของศิลปิน SM Entertainment นะคะ รวมถึงของที่ศิลปินเลือกใช้กันนั่นเองค่ะ โดยของที่ระลึกต่างๆนะคะ ก็จะมีตั้งแต่แท่งไฟ พัด โปสเตอร์ หมอน สมุด ดินสอ ปากกา ปฏิทิน เข็มกลัด ตุ๊กตา พวงกุญแจ photobook เคสมือถือ บัตร cash บี ตาประทับของแต่ละวง หรือกระเป๋าต่างๆนะคะ รวมไปถึงของตามเทศกาลการ comeback ของศิลปินคนนั้นๆด้วยนะคะ ที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเรามาดูกันเต็มๆกันเลยดีกว่าว่าของที่ระลึกแบบ Official ที่เนี่ยมีอะไรขายบ้าง
나나나나 나나나나나 틀에 박힌 세상 속에서 길들여진 너 매일 마냥 덤덤 날 따라 해봐. 뭐 더 필요해? Hey girls, you ready? 너 몰래 자취를 감춘 꿈을 찾아서 달려볼까? 함께 새로운 목소리로 마음껏 외쳐 모두 we go.
ได้มาแล้ว มันลดจาก 5,000 วอนเหลือ 900 วอน ก็อยากอุดหนุน อยากได้เดี๋ยวเอาไปใช้ที่ไปทำงาน ไปดูชั้นอื่นกัน เนี่ย EXO
머뭇거리지 마 move on. 자, 시간이 없어. 너의 미래는 바로 상상에 달렸어. 두려움 따윈 버려. 우린 그래도 돼. 모든 열쇠는 너에게 있는데 잠들지 않아도 꿈꾸던 널 잊지 않기를 바래 바래. 오늘 우리 함께 신나게 한번 불태워볼까. 꼭 하나 된 feeling feeling. So turn me up. We got that power power. 네가 나를 볼 때 서로 같은 마음이 느껴질 때 Power power. 더 강해지는 걸. Turn the music up.
ทุกคนเมื่อกี้น้องเพิ่งออกจาก SMTOWN Museum นะคะ ก็อยู่ที่ชั้น 3 ของ SMCoex นั่นเอง ราคาตั๋วก็ 18,000 วอนนะคะ แล้วก็จะได้บัตรเลือกลายได้นะ ของวงหนึ่งก็จะมีหลายลายก็เดินดูคือแบบ ไม่อยากถ่ายรูปออกมาเลย เพราะว่าอยากให้ทุกคนมาดูเอง ใครที่ติ่ง SMTOWN แนะนำว่าให้มาต้องโดน แล้วก็ในระหว่างทางมันจะมีถ่ายพวก AR ค่ะ AR Photo ก็คือมันถ่ายกับศิลปิน มีถ่ายวิดีโอ มีโน่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีให้เลือกแบบปริ้นก็จะมีตามราคาค่ะ 4,000 วอน 6,000 วอน 7,000 วอน แล้วมีอีกแบบหนึ่งก็คือเป็น USB ไปเลย ก็คือแบบอย่างน้อยซื้อ USB ไปเลย 30,000 วอน ซื้อ USB ไปเลย 30,000 วอนรูปและวิดีโอทั้งหมดนะคะ จะถูกใส่ไว้ใน USB ตอนนี้น้องกำลังนั่งรอ USB อยู่นะคะ เขาบอกว่า 5:23 ตอนนี้ประมาณ 5:10 แต่นั่งรอแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวก็ได้แหละ อย่างน้อยก็เป็นที่ระลึกนะคะ เพราะ ไม่รู้ว่าถ้ามาคราวหน้าอีก จะยัง ได้ทำอะไรแบบนี้ไหม อาจจะมาแต่จะไม่ได้เข้าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นปีนี้มาก็ จัดการไปซะเลย ได้มาแล้ววันนี้นะคะ เช็ครูปเรียบร้อย เช็ควิดีโอเรียบร้อยแล้วครบ
알고 싶은 게 매일 너무나 넘쳐. 아이쿠 아쿠 쿠쿠 넌 느껴봐야 할 것 또한 넘쳐. Yeah babe, yeah babe, yeah babe. 매일 수백 번 상상하며 기다려왔던 그에게 do it you. 입 맞추는 순간 잠에서 깬 그녀처럼 전혀 다른 시공에 눈을 뜬다 해도 난 이렇게 떨리는 가슴을 믿어. 아직 모르는 세상을 내게 열어줘요. 아직 몰라도 될 게 너무나 넘쳐. 아이쿠 아이쿠 쿠쿠 감추려고 할수록 호기심 넘쳐. Yeah babe, yeah babe, yeah babe. 파란새가 사는 세상에서 꿈을 꾸어도 채울 수가 없어. 날아가겠어. 입 맞추는 순간 잠에서 깬 그녀처럼 전혀 다른 시공에 눈을 뜬다 해도 난
4 SMTOWN and Cafe และ SMTOWN and Store ค่ะ ทางเดินระหว่างชั้นนะคะ จะจัดแสดง Hall of Fame ของศิลปิน ถ้วยรางวัลต่างๆ ที่เห็นเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ จะมีถ้วยรางวัลเพลงประจำสัปดาห์ยันไปถึงถ้วยรางวัลใหญ่ปลายปีอย่างเช่น Golden Disc Award ค่ะ ส่วนแรกนะคะพอเข้ามาถึงจะเป็น SMTOWN and Store ค่ะ เราสามารถซื้ออัลบั้มของศิลปินทุกวงในค่ายได้ที่นี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยุคไหนก็มีพร้อม standby ตั้งแต่อัลบั้มเดบิวต์ยันอัลบั้มปัจจุบันค่ะ แต่ที่พิเศษนะคะ มีอัลบั้มของค่ายอื่นวางขายอยู่เช่นกันค่ะ รอบนี้เราไปเจอของวันวันมาด้วย ส่วนบูธตรงกลางเนี่ยจะเอาไว้โปรโมทอัลบั้มล่าสุดของทุกวงนั่นเองค่ะ
IQ는 두 자리, 시험 점수도 두 자리.
ด้านในนะคะก็จะเป็น SMTOWN and Cafe ค่ะ เมนูต่างๆในคาเฟ่ก็จะมีความพิเศษที่ใช้ชื่อศิลปินเป็นหลักนะคะ สัญลักษณ์ของแต่ละวงนะคะ ก็จะถูกนำมาตกแต่งคัพเค้กแล้วก็ขวดน้ำที่มีวางจำหน่ายตามเทศกาลต่างๆเลยค่ะ
숨가쁜 하루에 쉴 곳 하나 없어도 절대 약해지지 마. No way, no way.
Ice EXO Tea นะคะ หรือจริงๆก็คือ Cool Mint Tea นั่นเอง เพราะกินที่นี่ก็เลยเลือกแก้วนี้นะคะ แล้วก็ต้องคืนเขาเสียดายมากเลยมันเป็นลาย EXO อะแบบ ไปโฟกัสนะไม่เป็นไร รสชาติเหมือนหมากฝรั่งอะ ก็กินได้ ไม่ได้แย่ ถือว่าเป็นการสนับสนุนอีกทางหนึ่งนะคะ
5 SM Theater ค่ะ theater พิเศษนะคะของ SMTOWN ที่จะใช้ทั้งสำหรับ Birthday Event งาน fansign นะคะ แล้วก็ Surround Viewing Concert ค่ะ โปสเตอร์ไซยักษ์ที่เห็นข้างๆเนี่ยสามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะคะ เดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอ Ticket Box นะคะสำหรับ Surround Viewing Concert ค่ะ
ได้แล้วทุกคนคือซื้อหน้าข้างหน้างานเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะให้เลือกที่นั่งทำโน่นทำนี่นะคะ อันนี้น็อตให้เขา recommend ที่นั่งให้แบบ เย้ จะได้ดูแล้วนะคะ เพราะ2 ปีก่อนที่มาคือวันนี้ตรงกับวันที่มีงานอะไรสักอย่างตลอด ก็คือไม่เคยได้มาดูเลย ได้ดูละดีใจ
사람도 없어. 주위를 둘러봐도 그저 그렇던 걸. 어디서 찾니 너같이 좋은
อันนี้เขามีเขียน schedule นะคะของ SMTOWN Theater แต่ว่าสามารถดูได้ในเน็ตนะ search ว่าแบบ SMTOWN เว้นวรรค Theater เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นให้นะคะ สามารถซื้อในเน็ตก็ได้ถ้าในเน็ตอะจะลดราคา แต่ว่าซื้อที่นี่ก็จะชัวร์กว่าแบบเรื่องเวลาเราด้วยนะคะ ที่เก้าอี้นะคะก็มีลายเซ็นแบบของหลายๆคนนี่เราจำได้ที่ของซึกิ เมื่อกี้เห็นอยู่นะ นี่ของเวนดี้
Surround Viewing Concert นะคะ เป็นการชมคอนเสิร์ตรูปแบบใหม่เสมือนเราอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆ ด้วยจอภาพยนตร์ใหญ่ 3 ด้าน 270 องศาแบบอลังการงานสร้าง Not confirm แล้วว่าบรรยากาศเนี่ยเต็มอิ่มเต็มที่นะคะ เหมือนในคอนเสิร์ตจริงมากๆ แถมคุ้มค่าบัตรด้วยนะคะ 500 บาทเท่านั้นดูกันยาวๆ 2 ชั่วโมงตัวบิ๊กๆเลยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือบันทึกความทรงจำของน็อตกับ SMTOWN COEX หนึ่งในแรงบันดาลใจนะคะ ที่ทำให้น็อตเนี่ยอยากไปเที่ยวเกาหลีใต้ แม้ว่า SMTOWN จะหมดสัญญากับตึกนี้ไปแล้วนะคะ แต่ SMTOWN ก็เตรียมตึกใหม่ที่ชางวอนค่ะ และจะเปิดบริการเร็วๆนี้ แน่นอนว่าจะเป็น wish list ที่น็อตจะต้องไปเวลาไปเยือนเกาหลีใต้ชัวร์ๆค่ะ